จักผู้ใดดอกพี่น้องมากินข้าวบ้าน สล.ดู๋ดู๋ค่ะช่วงนี้
ไปกินไปขายเองอย่างนี้ อืมมีครบกันของเสีย
หยัง ว่า ว่าพื้นกูติ
อืม
ฮะ
แมน
ว่าพื้นกูติ
อืม
ตำน้ำพริกกะปิมาให้กิน
หือ สู้อ่อมเนื้อบ่ได้ดอกอีหล่าเอ้ย
อืมบอกมันออมสามตันอยู่
หือ มึงกินละติ
ยัง
ยัง
เกิดตักมาซิมแน่มันวะ
อันสงสัยตั้งแต่ไอ้ดงบอกแล้ว ตักมาให้เมียมึงกินแน่
ต้มสามสัน
ค่ะบ่ค่อยชัด
พักติดไปกิน
น้ำพริกกะปิ เออ มันลวกดอกแคเอ้ย กับข้าวแซ่บปานนี้ตอน FC
ว่ามึงมึงมือนี้มึงนอนไสกูนอนนี่รถนอนสับปะเหลือปะ
สิไปไส
ผมมันมีงานเรียนหนู
อืมบ่มีงาน
อืมก็ไปกรีดยางไปมาสำรวจซอยกัน
อืม
กลับบ้านมึงก็บ่ได้กรีดมึงถือผีหลอกอีกนะฮะ
กินข้าวเส้นเขาไปถามตา
บริกีบริกีทำแล้วสวนเงินอยู่
อย่ามาสตอเห็นแล้วหนังรับมีดอยู่
คนตกคนตก
อืม
มันตกมันฟ่อนใส่มันบ่ได้กรีดยาง
แก้วไผนี่
อืมมึงเยี่ยมเลยล่ะ
แก้ว
มันบ่อันตกดอกฝนบ้านเฮากลางคืนมันบ่
อืม
ฝนบ่ทันตกกลางคืนจักเที่ย
มันสิตกตีห้ากับหกโมง
อืมไปกี่แล้ว
อืม
นี่แหละซ้ำซ้ำมันตกมื้อนี้ตกตะวันคุยได้อยู่หวะมื้อมันนี่มันแห้งอยู่มันทางข้างหน้าคนเดียว
บ่แม็กมามื้อนี้
มันหอนหน้าอุ่นเดี๋ยวเบิ่งสิไปเบิ่งหน้าไป
ตำบักหุ่ง
ฝนมันมาแต่ทางคุณเด้อล่ะทางหน้า
นี่ถ่ายมุมนี้ชัดเดะกล้องแหมคันถ่ายมุมนี้บ่ชัดนี่
ใส่มือ
นี่ต้องถ่ายจั่งซี้ ยกจั่งซี้แบบ จิกกล้องอะไรอย่างงี้น่ะแซ่บบ่แม็ก
อ่ะ
กินหลายหลาย
สิไปปะนี่ยังอยู่ยังกลับบ้าน
อืมอ่านเกมก่อน
เอาแล้วรถมึงจะได้แขกงานบ่อยู่ไหน
หืม
หึ
เนี่ย
ฮะ
รถมึง
ได้ยัง
จะได้แขกงานบ่
ทำเอาเขาเห็นขั้นนั้นย่างเลยวะ
ฮะ
ขั้นนั้นย่างเลยวะ
ขั้นไหน
ขั้นนั้นอะ
ถ้าคนโตเขาก็เอาเต็นท์วัดแล้วมากางเจ้าหูจักหลวงพ่อให้หลวงพ่อมากางซอย
มันแม่นบ่ของเราสิไปส่งมันถือตัวของเราเนาะเพราะว่าแต่ถ้าถ้าจะขันของมันตัว
บ่ไม่เอางานเราหลาย
ร้อยสองให้มึงติ
บ่ไปสอบแผ่นดอกเราก็บอกว่าให้หาคนมาเฮ็ดเองแล้วสิได้บอกนั่นบอกนี่
อืม
เราบ่มีเวลาดอกโอ้สามคัน
มึงก็ต้อง จ้างคนมาช่วยรื้อ ช่วยเฮ็ด ต้องหาจ้าง ต้องจ้างคนเชื่อมเป็นนำเดะ
อืม
หม้องสิงานเจ้าของสิเร็ว
เอ๋อเจ้าต้องเสื่อมรถเจ้าของเลยรถอันอีตู้แล้วเจ้า
อืม
ไถเดินตามดิ
ก็สิหลุด ทางบ่ได้เว้ยแม่นมันต้องหาช่างซ่อมเป็น
อ๋อ
แบบคล่องแคล่วจักหน่อยมึงสิให้เมียมึงบ่มันก็คล่องแคล่วเดะล่ะถ่ายคลิปไปเรื่อยเรื่อยเรา
นั่นแหละ
อีกสองเดือนมันจะสิได้เกี่ยวข้าว
เอามาให้นี่ก็ไม่มองจอดเลยผมบ่เอาเต็มมาก
เนี่ย
เต็มหมดเลยเว้ยแต่กูคนยากกูจะเอารถเกียร์ของกูจอดใส่มาส่งมันจะเข้าช่องรถขาวเลยบ่เข้าได้ปะวะ
มันก็บ่ใหญ่เดะล่ะ
กูว่ามันไม่แล้วหรอก
อืม
มันงานเราหลายนี่เราเลยอีกสามขั้นผมอะ
ย่างมานี่ติล่ะ
อืม
ช่องนี้ก็เข้าบ่ได้เอาคันนี้ไปจอดสวน เอาคันนั้นมานี่
อืมมันเข้าก็ต้องเข้าช่องนั้นช่องปูนน่ะจะได้ตัดจะได้ดื้อกูไม่เฮ็ดได้ดอกห้องซำนี้แต่กูบ่ฮู้เฮ็ดตู้มันแค่นั้นแหละ
มึงเชื่อใจดมบ่เก้อ
อืม
ว่าเลาเฮ็ดได้
มึงจะไปเสียใจ
ฮะ
เฮ็ดมาเจียวว่าจะปีสิบปีเหรอ
เอ้ามึงก็เห็นปีกายตั่วมันเป็นจั่งใด
พี่ไก่มันบ่ได้เฮ็ดหลาย
อืม
เวลามันเป็นน้ำปากมันอยู่เนี่ย
ก็ว่าอัน
เบิดกูก็เบิดเงินหลายเด้อปีกายมึงอย่าเบิดหลาย
สิลื้อลงนั่นแหละแต่ว่าในลื้อว่ามันบ่ทันได้มีหม่องเฮ็ดก็เลยบ่ทันได้ลื้อ
มันมันมีหมึงเฮ็ดแบบกูเบิ่งแล้วมันแล้วยากอีหลีเนาะเอาง่ายซั่นนี้
อันก็เฮ็ดก็ได้เฮ็ดได้อยู่ส่ำนั้น
มันบ่มีร่มจอดนำ
อืม
หน้าฝนจักสิไปจอดหม้องใดเนี่ยมันมีร่มอยู่นี่อ้อเขาล็อกนั่น
มึงออกไปซื้อเครื่องมือกลับมาก่อน
อืม
มึงสิสามไปซื้อเครื่องมือก่อนมันจะลือลงเลย
เอามาเอาล่างเอาหยังก่อน
ซื้อบล็อกซื้อกุญแจ
มันจะถามไปอยู่อย่าไปฉีดวัคซีน
เออไปฉีดวัคซีนวันที่สามแอสตราโดสสอง
แอสตราเซเนกาโดสสอง
อ่ะกูจะไปซื้อพุ่น
ซื้อใส่
ซื้อส่องจอมป่ะ
ซื้อใส่หรือสั่งในลาซาด้าไอ้ตัวหันมาสิ
หืม
ต้องจอง
เขาตั้งเงินเหรอนุ่นๆตั้งขนมแท้ป่ะ
บ่ฮู้แล้วนี่ถามมันเนาะ
หมด อืมอืม
เขาสั่งแค่กว่ามันแม่นบ่เขาบอกยังกับมึงแม่นบ่แม่
อืม
มึงห่อของมาจากบ้านบ่
โอ้บ่พอจะกลับ
อ้อมเนื้อเป็นมันแล้วบ่น่ะ
โอ้ยหมดกำลังสิกิน
โอ้อมเนี่ย นี่คือแซ่บแต่ว่าหมูนี่นะเพิ่นว่า
ถามมือนั่นนะข้าวว่าหมดอย่างบ่ข้าวได้ล่ะ
แซ่บบ่ล่ะมื้อนั้น
กินเซ่ละ
แต่มันบ่หยามนะถ้าถวยทั้งนานบ่เหลียดอก
อืม
มันเสียงหยาบเลยเด้อ
คือกินยากบ่เนี่ย
ก็มันย่างเย็นแล้วเนาะแม่นบ่ล่ะอบเอามันเหนียวอยู่แล้ว
อืม
มันต้องย่างพอนุ่มๆต้องย่างพอนุ่มๆอันนั้นอบเอาเนาะ
มันได้มันรีดน้ำมันจนออกเบิดเนาะ
เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาอียันกินเป็นฮอตจุให้เบิ่งรถ
บ่ฮ้อนเกี่ยวข้าวนี่คนอื่นเขาจ่อยเดะอีมดคงสิบ่จ่อยนำเขาดอกกับบักเก้อนี่เจ้าของนาเลี้ยงดีหลายอะนะผู้อื่นนี่เขาสิจ่อยอยู่
ข้าวเออมันนั่น
เออลูกพี่บ่โทรมาหามเขาบ่หึ
บ่ทันหูมั้ง
ก็หูเรื่องไป
ทันหูไหม
ตั้งหูพี่บ่าบอกว่ามึงก็โพสต์ลงเฟซแต่ว่าผลมาก
อืมเจ้ก็บ่ได้คิดว่าสิเป็นรถถังนะ
อืมแต่แต่ว่าสิบแปดมงกุฎมันโพด
พ่อมาจะได้
บ่ได้ว่าอะไร
เอาบ่ว่า
ทำหน้าปก
แม่ล่ะ
มาเด้อกินข้าวนำกัน
ว่าแม่
บ่โทรมา
จ้าพี่น้อง
จะโอนเงินมาเมื่อใดแม่น่ะ
บ่โทรมาจักเที่ยตั้งแต่มื้อเอารถมา
อืมอัน
แล้วสั่งก็คือสิสั่งมึงแห้งอยู่ดอกเกิด
คุณแม่ครับ เบิกเงินแสนหนึ่งคุณแม่ให้ลูกชายต้องให้กำลังใจลูกชายคุณแม่เขาสั่มเติมลูกไว้ได้ หน้าคู่กับหลายแล้ว
น้ำจะโป่งนะ
เบิ่งสาวมดกินข้าวพี่น้องตาแซ่บบ่
พี่เอาต้นขวดแล้วสิ
อืม
ให้แม่คืนเอ้ยถูกทุ่มโทรศัพท์เนี่ยไปได้ที่เขาบอลเว้ยเขาบอลนี่ก็ไม่ได้นั่งง่ายเลย
แปรงฟันยัง
ให้ปลาเข็ด
เกดอยู่หน้าบ้าน
ตาเพชรบักแม็กไปขับเบาน้ำมันแดดมันแดดนี้มันจะเบาน้ำจะเบาน้ำมันเกิด
จำซื้อบ่ได้คือกันบ่
มันไม่ได้คุยกันเพราะหน่อยหรอก
มึงมันขนาดเลี้ยวๆบางนึงมันขนาดกลมๆ
มันบ่คือพี่น้องกันพ่อหน่อยดิ
บ่ได้ว่ามันเป็นเปียกกันเลย
ปลาทูของขนงว่ะหมด
กับปลาทูนงแล้วเนาะ
คือมันจะก็
กับมันนงจะเฮ็ดจั่งใด
ซื้อตั้งแต่ยามากคุณบ่ยาซื้อมาไป
คือมือเย็นนี่นะ
แม่นบ่แล้วมันยาซื้อมาไปให้
จะพูดบ่ใช่
เพชร
อืม
เกี่ยวหอดใส่ละบุญ
เขาบอลแปรงฟันเขาบอล
โทรหาแต่มื้อนั้นโทรมาตีห้าเนาะ
อืม
มื้อเดียว
มาค่ะ กินข้าวนำกัน กินข้าวแลงนำกันพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้าเบิดความเว้า
เบิดความเมาจ้า เบิดความเมาแล้ว
หมดแล้ว
เบิดความเมาแล้วจ้าตื่นตึ๊บเลย
มืดตึ๊บเลยบัดนี้
สีสีเฝ้าพื้นต่อจ้าตรงนี้กำลังคันปาก
เบิดความเมาเอาซ้ำนี่ละจ้า
พูดถึงรอเพื่อนเมื่อวานเนาะไปกินอันข้าวร้านเจ๊เดือนนะอุ้ยตำบักหุ่งเกับขึ้นดังกู
ถือเขาเอาถือกิ้งกันวะ
อ้าวเอาปิดปิดปิด
อิ๊บ
เออโอเค โอเคเขา
นี่ใครมันเป็นเด็กใหม่นี่
เด็กใหม่
มันหูเบิดเนาะ
มันคือเจ็ดเดือนนะ
หนวดเจเดือนหูเบิดเลย ธรรมดาจ้ะนี่เอาบ๊ายบายจ้ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าเด้อขอบคุณที่เบิ่งกันจ้า
จ้าเดี๋ยวเวลามาพื้นนะจ้า